สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าสัปดาห์เดือด คปท.ประกาศตามล่าทุกหน่วยงานที่ปล่อยให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรอยู่นอกคุกจนครบหนึ่งร้อยยี่สิบวัน เนื้อหาใจความนะครับนายพิชิตชัยมงคลซึ่งเป็นแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.พิชิตได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก นะครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ กองทัพประชาชน อาทิตย์หน้า อาจจะต้องเคลื่อนไหวกันทั้งอาทิตย์นะครับเพื่อไปติดตามหน่วยงานต่างๆนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยอยู่นอกเรือนจำจนจะครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วนะครับ ต้องมีคนของรัฐตอบคำถามให้ได้ไม่ใช่รัฐเงียบทุกคนหน่วยงานล่าเสียแป้งเนี่ยพูดได้ทุกวัน ส่งกำลังไปทุกหน่วยแต่พอถึงคิวของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยเงียบกันทุกหน่วยเลย กองกำลังประชาชนจะตามล่าเองนะครับกรมราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจกระทรวงยุติธรรมทำเนียบรัฐบาลอาทิตย์หน้าเจอกันทุกหน่วยงานครับ ขอชี้แจงรายละเอียดวันอาทิตย์ที่สิบธันวาคมนี้อีกครั้งหนึ่งหน้าโรงพยาบาลตำรวจเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ แฮชแท็ก คปท แฮชแท็ก ทักษิณติดคุก แฮชแท็ก เสียแป้งกับทักษิณแตกต่างกันตรงไหน